คือพี่เป็นซีสต์ปีกมดลูกค่ะแล้วก็ปวดท้องปวดท้องมากก็คือไปหาหมอหมอบอกว่าต้องผ่าตัด
อืม ผ่าตัด
ผ่าตัดแต่ว่าถ้าไม่ผ่าตัดก็คือต้องกินอะไรที่เกี่ยวกับฮอร์โมนคือไปช่วยให้ตรงเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ
ทานไปประมาณสองกล่อง
สองกล่อง
สองกล่องแล้วก็มันก็ดีขึ้นอ่ะ
อือหือ
คือดีเลยคือไม่ปวด คือไม่ปวดเลย
อืมไม่ปวดเลยอ๋อ
ใช่แล้วคุณหมอเขาก็นัดพี่ใช่ไหมแต่พี่ไม่ปวดอ่ะพี่ก็เลยไม่ได้ไป
ค่ะ ก็เลยไม่ได้ไป
ใช่
<laughs> ก็เลยดีขึ้นไปโดยปริยายเรา
ใช่ ใช่ใช่ ก็ไม่ได้ไป
ทุกวันนี้ก็โอเคเลยใช่ไหมคะ
ไม่ปวดเลย
ไม่ปวดเลย
ใช่
แล้วนอกจากเรื่องที่เป็นซีนแล้วเรื่องผิวพรรณเรื่องอะไรอย่างนี้มีดีขึ้นไหม
ใช่ผิว ดีขึ้น
ผิวดีขึ้น
ผิวดีขึ้นแล้วก็ หน้าอกมันไม่คอยมัน
หน้าอก มันไม่คล้อยอืม
ไม่คอยอ่ะก็คือมันก็แบบ มันไม่ย้อยอ่ะ <laughs> ใช่ใช่
เต่งตึงอ่า โอเคมันเต่งตึงเนาะเป็นทรงมากขึ้น
อืมใช่แล้วก็ผิวมันกระชับ
อืม
อืมมันไม่เพลกอ่ะ
โอ้แสดงว่ากล่องเดียวนี้ได้ประโยชน์เยอะเลย
ใช่ แล้วก็แบบเหมือนกับเหมือน มันอยู่ตัวเหมือนหุ่นมันอยู่ตัวด้วยกินอะไรมันก็ไม่เพลไม่
อ๋อหุ่น firm
ใช่มันไม่อ้วนง่ายเหมือนเมื่อก่อน
อืมอุ้ยเจ๋งเลยเนาะกล่องเดียว
อืม ใช่แต่ว่ากล่องแรกอ่ะพี่อัด2 เม็ดนะ
อ๋อกล่องแรกก็คืออัดวันละ2 เม็ดอืมปัจจุบันก็กินตลอดทุกเดือนเลยใช่ไหมคะโอ้สุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่อ้อมากๆเลยค่ะ
อืม ใช่